ตับเป็นส่วนสำคัญของร่างกายของเรามีหน้าที่สำคัญในการเผาผลาญสารอาหารและสะสมวิตามิน และแร่ธาตุตับยังช่วยสร้างน้ำดีและล้างพิษออกจากร่างกายด้วยถึงแม้ว่าตับจะมีความสำคัญมากเช่นนี้แต่มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันตามรายงานจากวารสาร Journal of Hepatology กล่าวว่าโรคตับเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตประมาณ 2 ล้านคนทั่วโลกในแต่ละปี ซึ่งเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคตับแข็งและมะเร็งเซลล์ตับ HCC ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิตจากโรคตับ แต่นอกจากแอลกอฮอล์ยังมีพฤติกรรมอื่นๆ ที่สามารถทำร้ายตับได้อีกมากมาย และสาเหตุเหล่านี้มักจะถูกละเลยไปโดยไม่รู้ตัว ความเสี่ยงที่เราไม่คิดถึงที่จะทำร้ายตับของเรา การอดอาหารเช้า การข้ามมื้ออาหารเช้าเป็นพฤติกรรมที่หลายคนมักทำโดยไม่รู้ตัวแต่การทำเช่นนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก โดยเฉพาะต่อสุขภาพของตับการอดอาหารเช้าทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการสลายไกลโคเจนและกรดไขมันอิสระ ซึ่งอาจนำไปสู่การสะสมไขมันในตับ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคตับต่างๆ อย่างไรก็ตามการอดอาหารเช้ายังส่งผลต่อการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายด้วยทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานของตัวเอง เพื่อสร้างพลังงานสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน การสูบบุหรี่ตอนท้องว่าง การสูบบุหรี่ในขณะท้องว่างทำให้สารพิษจากบุหรี่ ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วขึ้น ซึ่งส่งผลให้ตับต้องทำงานหนักในการกำจัดสารพิษเหล่านี้การสะสมของสารพิษ ในตับอาจนำไปสู่การเกิดโรคตับต่างๆ เช่น ตับอักเสบ หรือตับแข็งการสูบบุหรี่ตอนท้องว่าง ยังส่งผลต่อระบบทางเดินปัสสาวะด้วยทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในระบบนี้ การกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอน การกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอน เป็นพฤติกรรมที่หลายคนมักทำโดยไม่รู้ตัว แต่สารพิษที่ร่างกายต้องการขับออกสะสมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งอาจนำไปสู่การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะการติดเชื้อเหล่านี้อาจลุกลามไปยังไต และส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับในระยะยาวการกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอน ยังส่งผลต่อการทำงานของตับในการสะสมวิตามินและแร่ธาตุด้วย แต่นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญที่เราไม่ควรพลาดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคตับและส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมได้ถ้าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้คุณควรพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อความสุขของตับและร่างกายของคุณเอง และนี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังว่าจะเป็นข้อตกลงและความคิดเห็นต่างๆ คุณคิดยังไงกับข้อมูลที่ได้รับวันนี้ คุณคิดว่าพฤติกรรมใดเป็นสิ่งที่คุณควรปรับเปลี่ยน หรือคุณมีความคิดเห็นอื่นๆ ที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาถามตอบกันในกลางคนรักสุขภาพเหมือนกัน